ผู้หญิง 3 แบบนะคะที่ผู้ชายไม่มีวันปล่อยมือเด็ดขาดมีลักษณะยังไงบ้าง ข้อแรกเลยผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ได้รับความอบอุ่นและปลอดภัย ซึ่งหลายคนว่าเอ้ยผู้ชายต้องการความรู้สึกแบบนี้ด้วยเหรอ Yes 100% ค่ะ คนทุกคนต้องการความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย โอเคไหม สเต็ปถัดไปข้อที่ 2 ค่ะ ผู้หญิงที่พร้อมเดินเคียงข้างทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ดี เหตุการณ์ร้าย คุณเข้าใจไหมว่าจังหวะของชีวิตของเราอะ มันก็อาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเนาะ เราเรียกว่าสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญ แล้วก็แก้ไขปัญหามัน อาจจะเป็นสถานการณ์ที่หนักหน่วงหน่อย บางช่วงจังหวะ ซึ่งถ้าคนที่ไม่รักคุณน่ะ เขาก็เพ่นไปตั้งแต่สถานการณ์นี้แล้ว แต่ถ้าคนที่เขารักคุณจริงๆ เขาก็จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ พร้อมเดินเคียงข้างคุณทุกสถานการณ์ ดังนั้นผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้ ผู้ชายไม่มีวันปล่อยมือแน่นอนค่ะ สเต็ปถัดไปข้อที่ 3 ค่ะ ผู้หญิงที่เคารพแล้วก็ให้เกียรติตัวตนของเขา เราอยากอยู่และใช้ชีวิตกับคนที่เห็นคุณค่าของเรา คนที่ให้เกียรติเรา คนที่ยอมรับเรา แล้วก็ไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเรามากจนเกินไป จนทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นคงถูกไหม แต่คนที่เคารพและให้เกียรติเราอะ เขาจะเข้าใจธรรมชาติในแบบที่เราเป็น โอเคนะคะ ดังนั้นนะคะจึงไม่แปลกว่าผู้หญิง 3 แบบที่โค้ชชะเอมกล่าวมา ผู้ชายไม่กล้าปล่อยมือและก็ไม่กล้าทิ้งนั่นเองค่ะ